หลังจากที่เราทำในส่วนของกะเข้างานเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของจัดตารางเวลาบุคคล ก่อนอื่นก็มาเลือกในส่วนของตารางเวลาที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็เลือกวันเริ่มต้น วันสิ้นสุดครับ เราสามารถมอบหมายให้กับบุคคลได้นะครับ หรือว่าเป็นการมอบหมายให้กับทางแผนกได้นะครับ แล้วก็กดบันทึก อย่างนี้ผมลองมอบหมายให้กับเป็นรายบุคคลนะครับ เลือกปุ๊บกดบันทึกครับ ขึ้นว่าปรับใช้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเช็คผลได้สำหรับกะทั่วไปนะครับ ที่เมนูนี้ก็กดเซฟอีกทีได้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตามพนักงานได้นะครับ เช่นผมมอบหมายกะนี้ให้กับในส่วนของ Product นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ